เสริมบารมีการเงิน แก้กรรม การเงินมีปัญหา เลือกของใส่บาตรเสริมชีวิต สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังญาติธรรมทุกท่าน ได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับครูกฎ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ของใส่บาตรเสริมชีวิต หนี้สินหาย มีเงินใช้ไม่ขาดมือ วันนี้เรามีวิธีการเสริมบารมีการเงิน แก้กรรม การเงินมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ มาให้ทุกคนได้ลองทำบุญ ตามวิธีนี้ดูเพื่อจะสบายใจและดีขึ้น ข้อที่ 1 บาตรพระ ในบาตรให้ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุด ใส่เต็ม ให้ใช้ถุงพลาสติกห่อ ก่อนใส่ในบาตรด้วย ไม่งั้น เวลาพระเปิดฝาบาตร ข้าวสารจะหก เก็บลำบาก อานิสงส์ที่จะได้รับ ได้อานิสงส์กินไม่หมด ไม่อดอยาก เรื่องทำมาหากิน เพราะพระท่านได้ใช้บิณฑบาตทุกๆวัน กับข้าวชนิดไหน ที่เขาใส่บาตรเราจะได้ทั้งหมด ข้าวสารในบาตรจะได้ใช้หนี้กรรม ให้เจ้ากรรมนายเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสาร1เม็ด คูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา ได้อานิสงส์ขึ้นมาเป็นล้านล้านเม็ดต่อข้าวสาร1เม็ด จึงใช้หนี้กรรมได้ไว การเงินเราจะคล่องตัวไว 2. หากท่านไหนรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้วติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเราณปัจจุบันบวก1กิโล ถวายเป็นสังฆทานวัดไหนก็ได้ ต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทาน1ชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวาร ของสังฆทานไป เช่น หนัก 63 กิโลก็ถวาย 64 กิโลกรัม หากทำหมดทีเดียวไม่ได้ ให้ทำทั้งหมดภายใน3 เดือนแบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระพุทธศาสนา เนื้อหนาบุญมันน้อยได้บุญน้อย ต้องในเขตจึงจะแก้กรรมได้ จากนั้นตั้งใจกรวดน้ำว่า หากเราเคยติดหนี้ใครไม่ได้ใช้ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งหมดนี้ เราขอชดใช้ให้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่าน 4. ทำซุ้มประตูวัดหรือป้ายบอกทางไปวัด 5. ชำระหนี้สงฆ์ ที่ทำใน5ข้อข้างต้น เพราะบางท่านกรรมเก่าหนักมากๆแก้แบบทั่วๆไปไม่ได้ ต้องแก้ด้วยการกระทำเหล่านี้ หากไม่แก้ก็จะหนักไปจนวันตาย จะมีเงินมาช่วงไหนก็จะพลาดไป จะมีโอกาสดีๆเมื่อไหร่ก็จะพลาดไปทุกๆที ลองทำดูไม่เสียหาย กรรมหากแก้ถูกจุด มันก็จะหลุดชีวิตจะดีขึ้น ขอให้ทำด้วยความตั้งใจศรัทธาเชื่อมั่น และเป็นความเชื่อคนโบราณที่เขาทำกันมานานแล้ว การทำบุญตักบาตรเป็นกิจกรรมทางศาสนาที่สำคัญ ของเหล่าพุทธศาสนิกชน บางคนตื่นมาตักบาตรทุกเช้า บางคนก็ออกไปตักบาตรในวันเกิด หรือวันพระใหญ่ไม่ว่าจะตักบาตรวันไหน หากทำด้วยเจตนาที่ดี ก็ย่อมได้รับอานิสงส์ผลบุญ และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป การเลือกของตักบาตรให้ถูกโฉลกตามวันเกิด เพื่อเป็นไอเดียให้คนที่อยากทำบุญตักบาตรแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรใส่บาตรดี เกิดวันไหนตักบาตรด้วยอะไร ลองไปฟังกันดูนะครับ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงคนเกิดวันจันทร์ อาหารตักบาตร เน้นอาหารที่ทำจากสัตว์ปีก เช่นไก่ผัดขิง แกงเผ็ดเป็ดย่าง ไก่ย่าง ไก่ทอด ข้าวมันไก่ ปลาทอด น้ำเต้าหู้ น้ำอ้อย นมถั่วเหลือง ขนมมัน ขนมเผือก ของทำบุญ แก้ว แจกัน เหยือกน้ำ หรือถ้วยชามที่ทำจากแก้ว ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงคนเกิดวันอังคาร อาหารตักบาตร เน้นอาหารประเภทเส้น เช่น ขนมจีน ผัดหมี่ ผัดวุ้นเส้น หรือก๋วยเตี๋ยว หากเป็นเนื้อสัตว์ให้เน้นเนื้อปลาหรือเนื้อวัว ขนมหวานก็เน้นขนมที่เป็นเส้น เช่นลอดช่อง สาริม หรือฝอยทอง ของทำบุญ ทำบุญด้วยสิ่งที่เป็นโลหะเช่นกรรไกรตัดเล็บ หรือทำบุญด้วยพัดลมยาสีฟันและแปรงสีฟัน ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงคนเกิดวันพุธกลางวัน อาหารตักบาตรเน้นอาหารที่มีสีเขียวเช่นผัดผักคะน้าผัดผักบุ้งแกงเขียวหวานของหวานเป็นขนมชั้นใบเตย หรือขนมเปียกปูนใบเตย มะม่วง น้ำฝรั่งและน้ำองุ่น ของทำบุญอุปกรณ์สำหรับการศึกษา เช่นสมุดกระดาษปากกาดินสอ หรือหนังสือธรรมะ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงคนเกิดวันพุธกลางคืน อาหารตักบาตรเน้นอาหารประเภทของหมักของดอง เช่นผักกาดดองผัดไข่ ต้มผักกาดดองไข่เยี่ยวม้า ของหวานเน้นที่มีสีดำเช่นเฉาก๊วย ขนมเปียกปูนข้าวเหนียวดำ ของทำบุญยารักษาโรคยาดมยาหอม ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี อาหารตักบาตร เน้นอาหารที่ทำจากผักเช่นผัดผักแกงเลียงต้มจับฉ่ายของหวานและผลไม้ เช่นแตงโมแตงไทยส้ม สาลี่ แตงไทยน้ำกะทิหรือน้ำว่านหางจระเข้ ของทำบุญข้าวสารโต๊ะหมู่บูชาอาสนะเสื้อผ้าและผ้าห่ม ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันศุกร์ อาหารตักบาตรเน้นอาหารที่มีกลิ่นหอม เช่นข้าวสวยหอมมะลิ ไข่เจียวหอมใหญ่ แกงส้มยำใส่หอมใหญ่ ของหวานและผลไม้ เช่นกล้วยหอม เค้กกล้วยหอม มะพร้าวน้ำหอม ของทำบุญธูปหอมเทียนหอมสบู่ เครื่องหอมอื่นๆหรือนาฬิกา ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงของคนเกิดวันเสาร์ อาหารตักบาตรเน้นอาหารที่มีรสขม เช่นต้มจืดมะระยัดไส้ ผัดมะเขือยาวแกงส้มมะรุม หรือน้ำพริกต่างๆ ของหวานและผลไม้เช่นขนมเปียกปูนขนมหม้อแกงมะละกอโอเลี้ยง ของทำบุญ กระเบื้องมุงหลังคาโลงศพ ร่ม บริจาคเงินขนทรายหรือขนดินเข้าวัด ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงคนเกิดวันอาทิตย์ ของตักบาตร ให้เน้นอาหารประเภทไข่ เช่นไข่ต้มไข่พะโล้ไข่เจียวไข่ลูกเขยแกงกะทิต่างๆส่วนขนมหวานก็เน้นขนมที่เป็นที่ทำจากกะทิหรือมะพร้าวอ่อน ของทำบุญหลอดไฟธูปเทียนไฟฉาย น้ำมันตะเกียง ไม่ว่าจะทำบุญตักบาตรด้วยอะไร ขอเพียงตั้งจิตให้มั่น ทำด้วยใจบริสุทธิ์และเจตนาที่ดี อาหารและขนมที่นำไปตักบาตรก็ควรเป็นอาหารที่ปรุงสดใหม่ เครื่องดื่มไม่หมดอายุ ของใช้ต้องไม่ผุพังและเน้นที่เป็นประโยชน์ใช้สอย สามารถนำไปใช้ได้จริงๆเท่านี้ก็ได้บุญชัวร์ๆแล้วครับ ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ